เตทีฆรตังโสจันติเยปมัชชันติมานะวา ซึ่งแปลความหมายว่าคนประมาทย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนานนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดสุวรรณคีรี วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากจันอำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง วัดนี้ตั้งอยู่เส้นทางระหว่างชุมพรไประนอง ห่างจากตัวเมืองระนองประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ถ้ามาจากแยกปฐมพรชุมพร แล้วเลี้ยวขวามาประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร วัดจะอยู่ซ้ายมือ จุดเด่นของวัดอยู่ที่ พุทธสุวรรณเจดีย์เป็นงานศิลปะพม่าแบบจำลองมาจากมหาเจดีย์ชเวดากอง แห่งเมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ พุทธสุวรรณคีรีเจดีย์มีความสูง หนึ่งร้อยแปด ฟุต มีฐานกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร คำว่าชเว แปลว่าทอง คำว่าดากอง เป็นชื่อเมืองเก่าของย่างกุ้ง ภายในวัดยังมีพระมหามัยมุนีแห่งเมืองมันทะเลของพม่า แล้วยังมีเทพทันใจนะครับ ภายในวัดสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ พุทธสุวรรณเจดีย์ข้างในบรรจุพระพุทธรูปหินหยกจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ บริเวณยอดเจดีย์บุด้วยทองคำหนักถึง สามสิบเก้า บาทนะครับ ภายในวัดยังมีพระธาตุอินแขวนนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ วัดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขา สามารถเอารถยนต์ขึ้นมาข้างบนได้นะครับ ไม่สูงมาก นี่นะ ด้านนี้จะเป็นพระธาตุอินแขวน โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ